ระยะห่าง โอเคเอาเลยไหมคะ
นะเรื่องงานวันนี้หน่อยเอามาร่วมงาน OscarParty เป็นยังไงบ้างครับสองคน
ครับก็ดีใจดีใจ
เราสองคนก็ดีใจมากๆครับที่ทางเมเจอร์เนี่ยชวนพวกเรามาแล้วเราอยากชอบดูหนังกันสองคนอยู่แล้วอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอออันนี้น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดี ในการดูหนัง
ใช่ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมา
กับเมเจอร์ ครับ
ร่วมดูหนังออสการ์ด้วยกันแล้วก็มาลุ้นไปด้วยกันครับผม
ครับ อืมครับ
เห็นบอกมีคนที่เราแอบเชียร์แอบลุ้นเหมือนกัน
เออ
ใช่ก็มีแคลรี่มอลลิแกนแล้วก็
ฟรานเซส
แกรี่โอแมน
อ่าโอเค
ของผมนะของผมนะของพี่เอิร์ธใครครับ
อ่าโอเค ของพี่เป็นฟรานเซสอ่า
แมคโดแมนโทษครับ
แมคโดนัลใช่ครับลืมนามสกุลเขาขอโทษด้วยฮะ
เออ เออปกติแล้วเราแบบดูประกาศรางวัลอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ดูบ้างเป็นบางปีนะครับของผมอ่ะแต่ช่วงตามหลังๆนี่เอง
ผมดู อืม
ใช่ของมิกมีเป็นไงบ้าง
ผมชอบดูหนังออสการ์อยู่แล้วก็มีหลายเรื่องที่ดู
อืม
Blue Jasmine อะไรอย่างเงี้ย Still Alice อ่ะ Call Me by Your Name เห็นดังๆใช่ครับ
ใช่
เมื่อกี้เห็นบอกถึงหนังที่ชอบบนนู้นด้วยเป็นไงบ้างคะ
ครับ ครับ โอ้ผมก็อยากให้หนังที่ผมชอบเนี่ยได้รับรางวัลออสการ์ไม่ว่าจะเป็นสาขาภาพสาขา
ว้าว
นักแสดงนำ
เพลงนักแสดงนำหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับออสการ์เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเราได้ไปยืนตรงนั้นน่ะโอ้เขาคงจะดีใจ
ใช่
ใช่แล้วก็โอ้โหแม้กระทั่งแบบทีมงานเขาคงจะดีใจอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันเป็นความฝันอย่างหนึ่งไหมที่แบบว่าเวทีนี้คือมันเป็นอีกเวทีหนึ่งไหมที่เราอยากแบบ
โอ้ถ้ามี
ประสบความสำเร็จ
ใช่
โอกาสถ้าความสามารถเราถึงขนาด
ใช่
ก็ไปได้ก็ดีครับผม
เออ
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเรามีคนที่เก่งมากๆแล้วเราดูเขาเป็นต้นแบบเนี่ยเรายิ่งพัฒนาตัวเองให้ได้มากกว่านี้อะไรเงี้ย
ใช่ คือส่วนหนึ่งที่
มันเป็นแรงผลักดันด้วย
ใช่คือส่วนหนึ่งที่ผมชอบดูก็เพราะว่าเหมือนไปดู method ในการแสดงของเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากถ้าเกิดเราทำแบบที่เขาทำได้มันก็เป็นสิ่งที่ดี
อ๋อ
เออ
เอาเป็นตัวอย่าง
ใช่ใช่ใช่ฮะ
เออเอา อีกเรื่องหนึ่งครับแบบว่าฝากก่อน
ครับ
ฝากงานก่อนขอฝากงานใน
เออ
ครับ
ครั้งนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็ผมแล้วกันผมขอฝากซีรีส์เรื่องต่อไปแล้วกันก็คือปลาบนฟ้าก็
โอเค บนฟ้า
on ต่อนิทานพันดาวเลยครับ
ครับ ผมก็ขอฝากซีรีส์นิทานพันดาวด้วยนะครับวันศุกร์นี้นะครับเป็นon air เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับผม ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ล่าสุดออกอีเวนต์กันมา
อ่า
ครับ
ห้างแตกค่ะได้
เออห้างแตกแล้วเออ
ฉายา
โอ้โ
โอ้โ
ยังไงบ้าง
ห
ห
เอ่ย เอิร์ธมิกห้างแตกค่ะ
โอ้โห
เอาจริงๆเราไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้
ใช่ใช่ครับก็
เราสองคนคุยกันตลอดว่าโหมันเขามาเยอะกันมากแล้วเราแบบ มันเป็น ความพยายามแล้วก็ความ ฝึกฝนที่เรารู้สึกว่าในระยะเวลาการทำงานของเราเนี่ยอันนี้คือมันเป็นคล้ายๆตอบโจทย์ แล้วก็
สิ่งตอบแทน
สิ่งตอบแทนของเราอะไรเงี้ยใช่
อืม
ก็รู้สึกดีใจครับ
ใช่ ครับก็มีก็รู้สึกดีใจที่แฟนคลับ Support พวกเราดีขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
support ทั้งพี่เอิร์ธและ support ทั้งผมหรือว่า support แบบเราทั้งคู่ก็ตามใช่ทุกคนดีใจมากที่ให้การตอบรับที่ดีมากขนาดนั้นครับ
ทุกๆคนด้วยใช่ อืม
งานนั้นมันเป็นงานแรกที่เราแบบไปออกด้วยกัน
ใช
ใช่เป็นงา
่
ตื่นเต้นไหม
นแรกเป็นอีเวนต์แรกเลย
ตื่นเต้นไหมวัน
ตื่นเต้นมากครับคือผมกับมิกสองคนคือนั่งอยู่หลังเวทีคือมือเย็นมากๆเพราะว่าเอาจริงๆเราตั้งแต่ซีรีส์ on เนี่ยเรายังไม่เคยไปอีเวนต์เลยนี่เป็นครั้งนั้นเป็นครั้งแรกใช่คนเยอะมาก
ยังไม่เคยเจอแฟนคลับ ใช่ ก็อย่างวันนั้นก็เห็นพี่เอิร์ธนั่งนิ่งเลยเราก็นึกว่าเขาโกรธอะไรเราเปล่าเขากดอารมณ์อยู่
ฮะ อ๋อกดอารมณ์อยู่จริงๆแล้วแบบโอเคไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นใช่
ตื่นเต้นแต่ก็ตื่นเต้น
มันสร้างความกดดันในการทำงานเราบ้างไหมแบบแฟนคลับเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานของเรา
ใช่ ไม่เลยนะ
<chuckles> ไม่หรอกครับแต่คุณนิ่งมากเลยนะวันนั้นนะ
ไม่เลยไม่เลยแต่ผมที่กดดันเพราะว่าตื่นเวทีใช่แล้ว
อืม
เวลาเราเจอแฟนคลับอะความตื่นเต้นนั้นเราหายไปเลยเพราะว่าเขาส่งพลังมาให้เรา
ใช่
อืม
อย่างผมอะเป็นอีเวนต์แรกของผมเลยที่ผมต้องขึ้นไปร้องเพลงแบบคนเยอะ
ใช่
เออ
ขนาดนั้นพอเห็นแฟนคลับพอเห็นคนอย่างเงี้ยตอนแรกคิดว่าจะตื่นเต้นแต่กลายเป็นว่าเขาให้พลังเราไงจนแบบเฮ้ยเรา
อืม
flow มาก
ใช่ครับ
ยิ่งไปกว่านั้นเวลาเราลง story หรืออะไรยังไงแบบว่าเล่นกันอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้น Trend Twitter ตลอดเลย
โอ
อื้ ม
อ๋อ
ฉันไม่ได้ลง
มันก็
<chuckles> อะไรนะ
อ๋อ
<laughs>
ก็
รับ
น่ารักดีครับน่ารักน่ารักก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามพวกเราจริง
ก็ขอบคุณครับ ใช่จริงๆมันก็เป็นการกระทำขำๆของพวกเราแหละแต่ทุกคนก็เล็งเห็นครับก็ขอบคุณครับ
เออ <laughs> น่ารักดีครับ
เรารู้สึกยังไงแบบว่าตอนนี้ได้แบบฉายาใหม่ห้างแตกแล้ว
อืม
โอ้โฮก็ยังไม่ชินเลยครับอันนี้พูดตามตรงว่าเราก็ยังใหม่มากอะไรเงี้ยผมก็ยังใหม่
อ่า
อืม
ในวงการบันเทิงมากๆพอได้ฉายาหรือว่าแบบเห็นการตอบรับที่ดีขนาดนี้ก็รู้สึก ยังไม่ชินครับแต่ก็ขอบคุณนะครับผม
เรามีคุยกันหลังบ้านบ้างไหมสองคนว่าเออจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแฟนคลับเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ได้มีคุยกันบ้างไหมหลังบ้าน
มีครับ เพราะว่ายิ่งคนมากขึ้นเราก็ต้องยิ่ง take care เขาให้ได้มาก
ใช่ๆๆก็มา
ให้ได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
discuss กันว่าเฮ้ยเราควรปรับปรุงอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
พอแฟนๆเยอะขึ้นก็เหมือนแบบว่ายอด follow IG แต่ละคนก็แบบเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
อะไรนะฮะ
ยอด follow IG เพิ่มขึ้น
อ๋อ follow
เออ
ใช่
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็แปลกๆครับก็อย่างที่บอกว่าผมยังไม่ชิน <chuckles> กับการเข้าวงการเต็ม
เออ
เออ
ตัวขนาด
อืมแต่นี่ก็เต็มตัวแล้วเนาะ
เต็มตัวแล้วครับก็ยังไม่ชินไงพี่
เป็นตัวแล้วเนี่ยเขาเก่งแล้วจริง
เออ แล้วมีบอกอะไรน้องบ้างไหมครับแบบว่า
ครับ
เขาโปรแล้ว
เออ ไม่ไม่ไม่ เราสองคนช่วยกันมีอะไรที่มันแบบ ไม่โอเคเราก็มาบอกกันอันไหนที่โอเคแล้วเราก็โอเคทำให้มันดียิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยจะมีคุยกันแบบนี้มากกว่าใช่แล้วก็สอนน้องในเรื่องของการแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำงาน
ส่วนใหญ่
หายเหนื่อยเลยไหมคะในอย่างวันนี้แฟนๆก็แบบมารอต้อนรับเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออมาแน่นตลอดอะไรอย่างเงี้ย
โห
หายเหนื่อย
คือบันไดเลื่อนตอนนี้เขาเปิดลมหมดแล้วไม่มีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ที่ต้องคอยเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหายเหนื่อยอยู่แล้วครับเจอแฟนคลับก็ดีใจแล้วครับผม
ก็ใช่ ใช่ครับดีใจครับ แต่อยากให้ทุกคนแบบว่ารักษาระยะห่างนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยจริงๆเพ่ราะว่าช่วงนี้อย่างก็โควิดก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ ใชๆๆ
อย่างพอขึ้นแท่นคู่จิ้นที่ฮอตนาทีนี้จริงๆเกรงหรืออะไรบ้างไหม
จริงนะ
ผมเกร็งครับผมยอมรับว่าผมเกร็งอยู่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างคะพี่เอิร์ธเก่งไหม
เฮ้ยผมก็เกรงเพราะว่ามัน จริงๆแล้วมันก็เกร็งผมอะเกร็งเกือบทุกงานเลยนะเพราะว่า
ค่ะ
มันมีอะไรใหม่ๆที่เราให้ต้องท้าทายตลอดอะไรเงี้ยแล้วผมก็คุยกับมิกตลอดว่าจะทำยังไงให้มัน ความรู้สึกเนี้ยมันหายไป
อา
คือมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อาถามถึงซีรีส์บ้างใกล้จบแล้วเนาะใจหาย
ครับ
ครับผม
ไหมครับ
ใจหายนะคือผมใช้เวลาอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้เป็น
อะฮะ 2 ปี
2ปีอะ
2 ปี
ในการแบบทำความเข้าใจกับตัวละคร
อืม
ครับ
ตอนที่ไปถ่ายก็เดือนหนึ่งเต็มๆที่แบบใช้ชีวิตอยู่กับเขาจริงๆเพราะว่า
ครับ
เราถ่ายกันรันยาวครบแบบ28วันติดๆเลย
อืม
ใช่เพราะเหมือนกำลังจะลากันแล้วอะก็ใจหายอยู่
อืม
ครับผมใจหายมากๆเลยครับเหมือนที่มิกบอกว่าเราอยู่กับซีรีส์เรื่องเนี้ยมา2ปีกว่าจะได้ถ่ายทำกว่าจะ on กว่าจะมีกำหนดต่อๆไปอย่างเงี้ยมันผมรู้สึกว่าเวลาที่มัน gap ที่มันหายไปมันมีคุณค่ามากสำหรับ ทีมงานแล้วก็สำหรับมิกด้วย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้จบเลยแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแบบ จากต่อไปเรื่อยๆมีต่อไปเรื่อยๆครับอืม
เหมือนเราแบบใช้เวลาในการถ่ายทำมานานแต่ว่าแบบแป๊บๆก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ๆ
ความทรงจำแม่งความทรงจำมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่
กับเรื่องนี้
ใช่
มันถือว่าเป็นซีรีส์ที่
แจ้งเกิด
ทำให้แฟนๆเยอะขึ้นด้วยมีฐานแฟนคลับเยอะเพิ่มขึ้นด้วยไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าแบบพอคนได้ดูซีรีส์ของเราก็อาจจะแบบเห็นถึงอะไรหลายอย่างในตัวของพวกเราสองคนก็ขอบคุณนะครับที่ให้การตอบรับที่ดี
ครับ ครับ
อืม
ขอบคุณมากเลยครับ
อืม
พอมีจากแฟนๆเองมี
แล้ว
plan ที่จะแบบว่าจัดงานคู่กันมี
เออ
คู่กันอีกไหมเออ
อะไรอย่างงี้ meeting อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ซีรีส์หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออแฟนมง fan meet กับเขาอะไรอย่างงี้
จริงๆก็
อ๋อ
คู่เธออะไรอย่างเงี้ย
ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่ครับที่ผู้ใหญ่ให้โอ่กาสพวกเราสองคนครับ
ใช
อืม
ก็ต้องรอดูต่อไปครับ
มีเคยคุยกันบ้างไหมคะเอออยากมีงานด้วยกัน
เออ
meeting เจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาความรู้สึกเอาความรู้สึกส่วนตัวเราอยาก
ความรู้สึก
จริงๆก็อยาก
มีไหม
อยากมีอยู่แล้วใช่ค่รับ
มีใช
ก็ไหนๆก็เขาเรียกว่าอะไรทำงานด้วยกันแล้วแล้วก็ เรารู้จักกันมา7ปีใช่
ใช่
ทำงานด้วยกันเราก็อยากที่จะไปต่อด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เราอยากจะเจอแฟนคลับ
ใช่
สักครั้งหนึ่งกับเหมือนแบบ meeting ของซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสก็คงจะดี
ใช่ครับ อืม
อืมกับผลงานชิ้นแรกที่แบบแจ้งเกิดเราของสองคน
ใช่
ครับ
อย่างเงี้ยมันสร้างมาตรฐานไว้ค่อนข้างสูงเงี้ยกับผลงานต่อไปเราเออ
ต่อไปเราจะกดดัน
โอ้โฮ
กดดันตัวเองยังไงไหม
ไหมอ่ะ
สูงเลยแหละครับต้องขอขอบคุณทุกคนมาก <chuckles>
ขอบคุณมากครับที่ใช้คำว่ามาตรฐานสูงครับ
ใช้คำว่ามาตรฐานสูงผมขอบคุณทุกคน
คือมัน
เออๆ
มากเลยครับ ไปต่อไม่ถูกเลย
ไปสู่ <chuckles> ใช่ไปต่อไม่ถูกเลยวัน
เอออาผลงานชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
ถ้ามีโอกาส
อา
ก็คงอยากทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ก็จะพัฒนาตัวเองแหละครับ
ใช่ครับเหมือนกันเลยครับอย่างมิกก็มาบ่นให้ผมฟังตลอดว่าโอเคเขาแบบ โอ้โฮ เราได้
ถามเอง
รับการตอบรับที่ดีมากๆแล้วก็ ในเรื่องต่อๆไปเราก็อยากให้มันดีกว่านี้
ใช่
ครับผมอยากให้แฟนคลับได้ชื่นชมผลงานของพวกเรา
อืม
ครับ
แต่
ครับ
อย่างตอน
เปล่าครับ
เออ
ครับ
แต่
เหมือนกัน
ถ้าเรื่องต่อๆไปเราแบบว่าไม่ได้เล่นคู่กันแล้วกลัวว่าแบบว่า
เออ แฟน
อืม
แฟนๆเขาจะแบบ
คลับจะไม่อินเออเขาจะจิ้นแก่คู่เราเขาไม่อินคู่อื่น
อ๋อ
ยังไง
อืมยังไงอะ
จริงๆก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้นเพราะรู้สึกว่า คือเราทั้งสองคนมันเป็นงานอยู่แล้วเราสองคนเต็มที่กับสิ่งนั้นเราก็อยากให้แฟนคลับเห็นงานของเราครับ
ครับ
จริงๆเราซีเรียสไหมว่าต้องเป็นคู่เราแค่สองคนเท่านั้น
จริงๆผมยังตอนนี้ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า
ใช่
ในอนาคตน้องก็จะมีอนาคตของตัวเองส่วนผมก็อาจจะมีอนาคตของผมก็อาจจะแยกกันได้แต่ความสัมพันธ์เรายังเหมือนเดิม
ใช่
อืม
ใช่
แฟนๆสบายใจได้เนาะ
สบายใจได้เลยครับ
สบายใจได้ครับผม
เออ
ครับ
โอเคไหมโอเค
โอเคเนาะขอบคุณครับ
ครับ